ทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้าน i-nine green house ครับ ตรงที่ผมนั่งอยู่จะเป็น glass house ของบ้าน i-nine ครับ Glass house อันนี้เป็นหนึ่งใน glass house ที่น่าสนใจ ตรงที่ว่ามัน practical มันใช้งานง่าย ใช้งานได้จริงสำหรับบ้านในเมืองไทยครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าหลายๆคนมีความฝันอยากจะสร้าง glass house ไว้ในบ้าน แต่ความเป็นจริงแล้วใน glass house ที่เรารูปแบบมาจากต่างประเทศ แล้วอยากจะเอามาตั้งในเมืองไทยมันเป็น glass house ที่แทบจะนั่งอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะการที่เราจะทำอาคารเป็นกระจกลายรอบ4ด้าน แถมทำหลังคาเป็นกระจกด้วยเนี่ย มันจะรับแดดอบอย่างเต็มที่ครับ เพราะวัตถุประสงค์ของ glass house ก็คือ มันต้องการทำเป็นห้องที่รักษาอุณหภูมิ รักษาความร้อนและความชื้นสำหรับพวกเมืองหนาวที่อากาศเย็นและแดดน้อยครับ แต่พอมา apply ใช้ในเมืองไทยมาทำในเมืองไทย มันก็จะกลายเป็นห้องอบกล้วยตากไปแทนครับ เพราะว่าเอาเข้าจริง ๆ แล้วมันอยู่ไม่ได้ครับ Glass House ของบ้าน i-nine green house อันนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่าง Glass House ที่ผมอยากจะทำคลิปให้ทุกคนดู เพราะว่ามันใช้พื้นที่ไม่เยอะครับ ความกว้างของ Glass House อันนี้ประมาณ 2 เมตรนิดๆเอง ในขณะที่ความยาวของเขาอยู่ประมาณ 5 เมตรครับ พื้นที่ของมันแค่ประมาณ 10 ตารางเมตรเท่านั้นเอง ในพื้นที่ 10 ตารางเมตรเนี่ยเขาจัดออกมาเป็นพื้นที่นั่งเล่นได้แบบนี้ครับ โดยตรงนี้นั่งได้ 4 คนก็จะทำเป็น bench ยาวไปถึงนู่นเลย แล้วตรงนี้ก็วางเป็นโต๊ะที่มีเก้าอี้เสริมนั่งได้อีก 2 คน ดังนั้นเวลาเรามานั่งกัน 3-4 คนนะตรงนี้มันก็เหมาะครับ แต่ส่วนด้านนี้เขาจะทำเป็น Coffee Table รวมถึงมีเก้าอี้ตรงนี้นั่งได้ 1 คน ส่วนผนังของ Glass House ของบ้านหลังนี้ จะมีผนังเป็นกระจก 3 ด้านนะครับ คือด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ครับ ด้านบนเป็นหลังคากระจก slope ครับเขาวางเป็นคานกลางไว้ เพื่อให้เราสามารถที่จะห้อยเฟิร์น ห้อยไฟตกแต่งอะไรต่างๆ แบบนี้ได้ ให้มันดูเหมือนสามารถดึงพื้นที่สีเขียวเข้ามายังพื้นที่ด้านในนี้ได้ด้วย ปัจจัยที่ทำให้ห้อง Glass House ห้องนี้ มันไม่ร้อนจนเกินไปมีอยู่ 3 อย่างครับ อย่างแรกคือตัวกระจกที่เลือกใช้จะเป็นกระจกหนาหน่อยนะครับ และเขาก็จะติดฟิล์มทั้งหมดเลย เพื่อกันแสง UV และกรองแสงให้มันนุ่มลงในระดับหนึ่งครับ อย่างที่ 2 ก็คือการติดม่าน Glass House หลังเนี่ยเขาติดม่านรอบนะครับรอบด้านเลย รวมถึงติดม่านด้านบนที่เป็นหลังคาด้วย เพราะบางวันที่แดดมันแรงมากๆ เราอาจจะต้องเลื่อนม่านปิดบางส่วนเพื่อลดทอนความเข้มของแสง ตัวม่านแบบนี้เราสามารถใช้เป็นม่าน manual หรือชักมือได้นะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ถ้าเราอยากจะติดตั้งเป็นมอเตอร์รีโมทเนี่ยก็จะต้องเพิ่มเงินประมาณ 3-8 หมื่นบาทครับ สุดท้ายส่วนที่ช่วยกันแสงแดดที่ทำให้ตัว glass house ตัวนี้มันไม่ร้อนจนเกินไป มันคือต้นไม้ครับ ต้นไม้เนี่ยเขาจะปลูกไว้รายรอบตัว glass house เลยทำให้เวลาเรานั่งมองเห็นใบไม้มองเห็นเรือนยอดของต้นไม้ ให้ความรู้สึกว่ามันเป็น glass house ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆ แต่ตัวพระเอกของต้นไม้ที่เขาปลูกเนี่ยก็คือต้นหมากเม่าต้นนี้ที่เป็นต้นประธานสูงระดับหลังคา3ชั้นเลย มันจะมีเรือนยอดที่แผ่ออกมาบังส่วนหนึ่งของตัว glass house ไว้ทำให้ตัว glass house ตัวนี้มันอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ซึ่งได้ประโยชน์2อย่างครับ อย่างแรกก็คือมันช่วยพรางแสงไม่ให้ลงมาที่ตัว glass house โดยตรง และแสงที่ผ่านเรือนยอดของต้นไม้ลงมาที่ตัว glass house เนี่ยมันจะได้เป็นเอฟเฟกต์ที่สวยงามกว่าแสงปกติด้วยครับ เพราะว่ามันจะมีความพลิ้วๆไหวๆตามลมที่พัดผ่านใบไม้ให้มันมีการเคลื่อนไหวครับ อย่างที่2ที่ตัวต้นไม้นี้ให้ก็คือมันยังช่วยลดอุณหภูมิจากการคายน้ำของตัวต้นไม้ด้วยนะครับ เวลาเรานั่งเล่นใต้ต้นไม้เนี่ยอุณหภูมิมันจะแตกต่างไปจากการที่เราไปนั่งตากแดดเยอะครับ ซึ่งทั้ง 3 อย่างนี้ทั้งการติดฟิล์ม การติดม่าน และการปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้รายรอบตัว glass house เป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆ ที่ทำให้ตัว glass house ของบ้านหลังนี้มัน practical มันน่าใช้งาน และมันไม่ร้อนเหมือนกับ glass house ทั่วๆไปครับ ส่วนถัดมาที่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ก็คือ ตัวตำแหน่งการวางของตัว glass house ของบ้านหลังนี้มันเป็นเหมือนพื้นที่งอกออกไป 2 เมตร จากพื้นที่ชั้นหนึ่งของบ้านปกติครับ ซึ่งตรงนี้มันจะตรงกับตำแหน่งของพื้นที่ living area ซึ่งก็เป็นส่วนนั่งเล่นรับแขกส่วนรับประทานอาหารแบบนี้ พอมันเชื่อมโยงพื้นที่เข้าด้วยกัน มันจะทำให้บ้านเนี่ยมันดูมีพื้นที่ใช้งานมากขึ้น เวลาเรานั่งทานข้าวหรือนั่งเล่นรับรองแขกตรงนี้ มองออกไปเราจะไม่ได้เห็นเป็นผนังทึบปกติเหมือนบ้านทั่วไป แต่จะเป็นพื้นที่เปิดโล่งด้านบน ที่ทำให้เรามองเห็นเรือนยอดของต้นไม้ มองเห็นท้องฟ้า หรือวันไหนที่ฝนตก มันก็จะมีเสียงฝน มีเม็ดฝนหยดหรือโปรยลงมา ให้เรารู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติได้ด้วย สุดท้ายผมอยากจะบอกทุกคนแบบนี้นะครับ ตัว glass house ของบ้านหลังนี้มันเป็น glass house ที่บ้านแทบทุกหลังที่เราซื้อกันมาเนี่ยสามารถที่จะต่อเติมหรือพัฒนาทำให้ใกล้เคียงได้ครับ เพราะว่าพื้นที่ที่ใช้มันไม่ได้เยอะมาก และการเชื่อมพื้นที่มันสามารถทำได้ตั้งแต่พื้นที่หน้าบ้านของบ้านเดี่ยวทั่วไป หรือทาวน์โฮมทั่วไป หรือพื้นที่ด้านข้างบ้าน ซึ่งบ้านเดี่ยวปกติทุกหลัง มันมีพื้นที่ด้านข้างบ้านเหลือให้ทำอยู่แล้วครับ ส่วนตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนสงสัยหรือกังวลกันนะมันจะมีอยู่ 2 อย่างครับ อย่างที่ 1 ก็คือปัญหาอื่นๆของบ้าน glass house ที่เราอาจจะเจอ อย่างที่ 2 ก็คือมันใช้งบประมาณในการทำเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ปัญหาอื่นๆของ glass house ที่จะเจอก็คือเรื่องรั่วครับ ก็คือเรื่องของน้ำฝนที่ตกลงมาหรือสาดเข้ามา แล้วมันรั่วเข้ามาตามจุดต่างๆ รวมถึงความชื้นหรือน้ำที่จะเข้ามาจากพื้นที่ด้านข้างด้วย เรื่องรั่วน้ำและความชื้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูโครงสร้างของ glass house ตัวนี้ดีๆ มันมีหลายอย่างที่น่าสนใจครับ อย่างแรกที่อยากจะให้ดูคือตรงนี้ครับ ที่เราจะเห็นว่ามันเป็นผนังคอนกรีตก่อขึ้นมาสูงจากพื้นประมาณหัวเข่าครับ ซึ่งระยะตรงนี้เป็นทีเด็ดข้อดีอันหนึ่งของการออกแบบ glass house อันนี้เลย เพราะว่าพื้นที่ของ glass house มันไม่จำเป็นต้องลากกระจกลงไปจนถึงพื้น มันก่อเป็นผนังคอนกรีตขึ้นมาก็ได้ แล้วเราจะได้ใช้เป็นผนังรับส่วนของเบาะด้านหลังแบบนี้ได้ด้วย รวมถึงงานโครงสร้างของกระจกที่วางอยู่ด้านบน มันจะได้กันน้ำได้ดีกว่าด้วยครับ ส่วนหลังคากระจกด้านบนมันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องรั่วถ้าทำได้ตามมาตรฐานนะครับ ไอ้ที่จะมีปัญหาก็คือพวกซึมด้านข้างพวกนี้มากกว่า ซึ่งอันนี้ก็อยากจะแนะนำให้ใช้กรอบอลูมิเนียมหนาๆที่มีมาตรฐานที่เชื่อถือได้ครับ ส่วนเรื่องของงบประมาณมันขึ้นอยู่กับขนาดและความสูงของตัวพื้นที่ที่เราจะทำครับ อย่างพื้นที่ขนาดประมาณ 2 เมตรคูณ 5 เมตรที่เขาทำนี้ งบประมาณในการทำห้อง glass house รวมงานระบบทั้งหมด โดยที่ไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่ง น่าจะอยู่ประมาณ 300,000 บาทครับ สุดท้ายใครที่อยากจะทำ glass house แบบนี้ และยังมีข้อสงสัยหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์มาถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆตอบให้ครับ